สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศฝนตกครับพี่น้องเนาะวันที่ 26 กรกฎาคม 68 ครับคลิปนี้เช้านี้ครับผมเก่ามาเชียร์กับมีแนวทางตัวเลขของ พ่อฝันแม่นภูทอกมา ให้กับพี่น้องซี่ครับพี่น้องเนาะไปสอบถามกับพ่อ ช่วงกลางงวดจะมีตัวเลขใหม่เข้ามาบ่ครับผมพอฝันไม่บอหรือว่าจะย้ำตัวเก่าครับผม คลิปแรกที่เพิ่นให้เด้อครับพี่น้องก็คือเพิ่นฝันเห็นปลากับกุ้งอยู่ในถังครับผม เพิ่นให้87ตัวเดียวครับผมเพิ่นกับว่า บอกประกบ89เพิ่นมัก87ตัวเดียวเด้อครับผม คลิปแรกพี่น้องซี่ก็คงจะได้รับชมรับฟังกันเอา คลิปที่2ครับผมกลางงวดพอจะ ฝันตัวเก่าบอครับพี่น้องเนาะจะฝันย้ำคือจะงวดว่างหันบอครับเพิ่นฝันย้ำ62ตั้งสองรอบเด้อครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็น ต่องวดกลางงวดเพิ่นก็ให้62คือเก่าครับผม เอาคลิปนี้ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อฝันแม่นภูทอกเก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อภูทอกครับผม
สวัสดีครับ
เป็นยังไงพอทางบึงกาฬฝนตกแห้งบ่หรือว่าไปปล่อยครับผม
ถ้าแห้งฮักคอย
อ๋อ
สลับกันไป
สลับกันไป
แต่ว่าโอสถานสายมือแล้วที่ต่อกัน
ครับ
โอ
อัน้จัก
ตกอีกอ่ะ
จะไปหยุดมื้อใดเนาะพ่อก็บ่ได้เบิ่งข่าวคือกัน
อันใดก็
พายุว่าจักจะออกมื้อใด
มันออกแล้วมันก็โง่มาใหม่ก็
โอ้ก็เห็นเขาว่าวันที่ 24 25
เมื่อนั้นออก มันหมดละ
ครับ
มันโง่มาอีกนี่เนี่ย
ผมงงมาอีกรอบ <laughs> คนกลับมา ครับผม
มันกลับมามันไม่มีค่ารถไป
โอ
มันโง่ขึ้นมาก
้ เอา ต้องส่งมันกลับงวดนี้แล้วพ่อ ครับ
เป็น
<laughs> อัน
ตั้งคนอาจารย์พวกเสี่ยงให้เจ้าเขามาหลายเห็นปะ
ก็เขามาหลายครับพ่อเทิงเลขดับเลขเกิดครับผม
เด็กดำเด็กเกิดกับคักสิ
คักคือกันเลยพ่อ คลิปแรกที่พ่อให้ก็คือฝันว่าเห็นปลากับกุ้งอยู่ใน คูถังด้วยครับผม ที่พ่อฝัน87
เลขนี่ยันมาหอดเจ็ดจ้ะ อันนั้นเป็นล่างนี่ล่างที่อยู่บนโอล่างที่อยู่บนสูง
อ๋อครับผม
นั่นเป็น ยันอยู่ระยะ85นี่อยู่ เลขล่าง
ครับผม
มื้อนี้ให้เลขบนเด้อมื้อนี้สามตัว
นี่พ่อจะให้เลขสามตัวครับผม
ให้เลขสามตัว มันเข้ากับว่าฮะบนเลขบนหั่นละแต่ว่า มันเตรียมมันก็ลอยลงล่างเนาะ
แม่นอยู่พ่อต้องกันนะบนล่าง
มันจักจังได จังมันแนวไหนดอก
ครับ แต่ว่าพ่อจะให้สามตัว ตัดเลนเอา
แต่ว่าฝันเนาะโอ้ความฝันให้ฟัง
ครับผม
ว่า ขึ้นฝันว่าศูนย์ให้ผู้หญิง ศูนย์คัก มันอยู่ซื่อมันขับรถมาส้นองค์แหม
อืม
สามล้อน่ะ
ครับผม
ไม่ทางกว้างๆมันยังบ่ไปมาศูนย์เถอะว่าซั่นศูนย์ให้มันแห้ง
ขี่สามล้อมาส้นโอ่ง
อันนี้ว่าทางมีเข้าไป
โอ่งแตกบ่ล่ะพ่อ
ว่าแต่
โอ้
มันก็ แล่นมาแล้วแล่นมาจากไหนมันส้น ก็เลยว่าซ้ำวัดซ้ำนั่นล่ะแต่ว่ามันเป็นเลขนี่
เป็นเลขที่พ่อ
เลขนี่มัน แปลกยังไง
ครับผม
เลขกับแปล ตีออกมาก็304
304
ตัดเหรียญ04ตัวเดียวเลยว่าต้องไปตัดกัน30 03ตัด04ตัวเดียวเลย
04ตัวเดียวเลยครับผม
อะไรเหรียญสองตัวเหรียญ04
304
เลขดับเพิ่นบ่ล่ะ
304
ต้นเลขดับก็จะออกอีก
เอา กระสร้างพอ
ดับบ่เกี่ยวบ่สน
แม่นครับผมกระสร้างบ่สนครับผม
ดับบ่สนเนาะ
คิดพ่อ06พ่อน่ะส่วนเหล็กดับเต็มๆเลยเขาเลย06เสียดายครับ
04เดียวนี่ ตีมากว่ามัน04นะ304นะ ยิ่งขับสามล้อมันส้นองค์
แต่ว่าพอบ่ได้ตีพอเด้เนาะ
ว่าบ่ตี
นี่ตีผู้หญิงกับสามหล่อกับองค์
ตีผู้หญิงกับศูนย์ตีเจ้าของละสุ
ครับ อ๋อพอศูนย์
ทางกว้างๆไป
<laughs> คือสิบ่เป็น90หรอกเนาะ
บ่ฮอดบ่ฮอดหรอก
ครับ 904พอศูนย์ให้ผู้หญิง บ่ฮอดบ่พอ
สิบ่ฮอดดอก
สามล้อบ่มีทะเบียนเนาะบ่
บ่มีทะเบียนมีแต่หมายเลขมันซื่อๆมีแต่หมายเลขมันดิทะเบียนบ่มี
หืม บ่อน รถเมื่อคืนนี่พอรู้จักหมายเลขเขาบ่
ว่าบ่รู้จัก
อ๋อ โอ้สามล้อนี่สิมีแต่หมายเลข
แต่มันตัวใด มีแต่หมายเลขตัวถังมันน่ะ
ครับผมเพิ่นเป็นคนแปลกหน้าบ่
ว่าก็บ่แปลกหน้าแต่คุ้นหน้าอยู่แต่ว่าบ่รู้จักเขา
อ๋อ 304นะครับพี่น้อง ผู้ยิ่งขี่รถสามล้อมาส้นโอ่งของเพิ่น
ครับ ครับ
เพิ่นก็เลยศูนย์ครับผม ทางต่างกวงต่างไกลบ่ไปขี่ดีๆครับผมขี่มาส้นโอ่งของพอ อันนี้ความฝันนะครับผมผู้ยิ่ง
อัน
304
สามกับสามกับสามล้อละศูนย์กับศูนย์
ครับผม
ยิ่งกับสี่
ครับ แปลง่ายๆแปลง่ายๆเลย
เป็นไง เป็น04ตัวเดียวเลยคันผู้มาเล่นสองตัว
ครับ
ให้ตัวเดียวเลย
อันนี้ถือว่าเป็นช่วงกลางงวดนะครับผมบ่ทันได้สรุปครับพี่น้องเนาะ
ช่วงกลาง สุดท้ายวันที่หนึ่งเนาะ
ครับพ่อวันที่1เช้าเช้าวันหวยออกเด้อครับพี่น้องพอจะมาสรุปให้ เอาแบบชัดเจนครับพี่น้องเนาะครับ เพราะว่าสองสุดนี้บ่ตรงกันแล้วครับผม บ่คือยังงวดว่างหัน
บ่ตรงกัน
งวดว่างหันพอให้362ต่องวด กลางงวดสิเป็น562ครับผม นี่ครับ
เดือนสิมานี่สิไปนอนพุ่นนี่มาเดือนสิมานี่
นอนวัดหม่องเก่าเนาะพ่อ
เลขออกหลังเลขออกงวดนี้ละ ไปพุ่นละ
โอ้เพื่อที่ได้ไปออกวันที่16สิงหาเนาะพ่อเนาะ พอสิ หลังเด็กออกจึงสิได้มา
ประมาณที่5พุ่นละจะได้ไป
ครับ โอ้
หาที่6
ครับจังใดเทียบ มีโอกาสเจอกันอีกครับพ่อครับ เอา ก็ คลิปนี้ครับผมก็เป็นคลิปที่2ของพ่อภูทอกเด้อครับผมพี่น้องจี้ก็ เพิ่นก็อยากได้ยินเสียงคือเก่าครับผมครับเพิ่นก็ถามข่าวคอมเมนต์คือเก่าว่า พ่อภูทอกเป็นจังไดครับผม เอา
น่ะ
ก็ <laughs> น้ำเป็นจังไดพ่อน้ำ
ค่าจะปวดเนาะ โอ้ครับ
มีข่าวว่าเป็นตาหล่นตะลิ่งหล่นหยังบ่ล่ะพ่อ ครับ เอา ก็มาเชียร์กับสิรบกวนพ่อซ้ำนี่เด้อครับผม ขอบพระคุณพ่อภูทอกครับผม พ่อครับ สัญญาณบ่ดีแล้วครับพี่น้อง พ่อครับก็มาเชียร์กับสิรบกวนพ่อซ้ำนี่เด้อ ครับพ่อสวัสดีครับ ครับพี่น้องพอดี สัญญาณถึงฝนตกครับผมขาดหายไปครับพ่อฝันแม่นภูทอกครับพี่น้องเนาะครับ สำหรับคลิปแรกก็คือ เพิ่นฝันเห็นกุ้งกับป่าได้ครับผมฝันเห็นกุ้งกับป่าครับ เต็มถังอยู่ครับพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นก็เลยตี87เพิ่นว่า ให้เป็นเลขลางแต่ว่า ก็ต้องกันบนรางไว้ครับพี่น้องเนาะเลขของพอ ครับล่าสุดนี่ครับพอมาเชียร์โทรไปหามือนี้ครับเป็นกลางงวดกับว่าได้ครับพี่น้องเนาะเพราะว่าจะมีสรุปโค้งสุดท้ายวันหวยออกอีกครั้งหนึ่ง เพิ่นฝันว่ามีผู้หญิง ขี่สามล้อ มาส้น โอ่งเพิ่นครับผมครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะฝันตีออกมาคือ304เด้อครับผม304หรือว่าจะตัดเลน04ครับพี่น้องเนาะครับผม นี่ครับผมฝันกลางงวด เอาถ่ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยลงเงินไปนำกันเด้อครับผมในงวดวันที่1สิงหาคม68สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ